สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราปบช หกหกทับห้า ดิฉันนางสาว Natwalun Raktaprachita เลขที่ เจ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาวฉัฏฐพัชร์ อิ่มอร่าม เลขที่ สิบสาม ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องการคลังและนโยบายการคลังนะคะ ความหมายของการคลัง รัฐบาลมีการจัดเก็บและหารายได้ เพื่อนำมาจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือหนี้สาธารณะ โดยจะมีการนำนโยบายการคลังมาใช้ เพื่อช่วยให้บรรลุเป้าหมายในทางเศรษฐกิจตามที่ต้องการค่ะ ความสำคัญของการคลังนะคะ หนึ่ง การจัดสรรการใช้ทรัพยากรของสังคม รัฐจำเป็นที่จะต้องมีการจัดสรรทรัพยากรเพื่อให้เกิดประโยชน์และประสิทธิภาพสูงสุด การกระ สอง การกระจายรายได้ของสังคม รัฐจะมีการวางแผนนโยบายการกระจายรายได้เพื่อให้สินค้าและบริการต่างๆ ที่ได้มีการผลิตขึ้นมา ได้มีการจัดสรรจำแนกแจกจ่ายได้อย่างทั่วถึงค่ะ สาม การรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของสังคม มีความสัมพันธ์ระหว่างการใช้ทรัพยากรและการกระจายรายได้ โดยมีรัฐเป็นคนควบคุมดูแลค่ะ
ความเป็นมาของการคลังนะคะ ในสมัยก่อนบทบาทของรัฐบาลนั้นจะมีขอบเขตที่จำกัดค่ะ โดยจะมีหน้าที่รักษาความมั่นคงทั้งภายในและภายนอกประเทศให้ปลอดภัย ต่อมานะคะในปัจจุบัน รัฐมีขอบเขตความรับผิดชอบที่มากขึ้น และในปีพศสองสี่เจ็ดสองถึงสองสี่เจ็ดหกได้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกค่ะ ทำให้ในหลายๆประเทศนั้นได้รับผลกระทบกัน และมีนักเศรษฐศาสตร์การเมืองชื่อว่าจอห์นเมนาร์ดเคน ได้เสนอความเห็นว่ารัฐบาลควรเป็นผู้ดำเนินการทางเศรษฐกิจเพื่อป้องกันปัญหา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาทางด้านเศรษฐกิจโดยใช้นโยบายการคลังในการดำเนินการควบคุมและแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ นโยบายการคลังนะคะ ความหมายของนโยบายการคลัง นโยบายการคลังนะคะคือการหารายได้และการวางแผนใช้จ่ายของรัฐบาลค่ะ โดยจะต้องนำเสนอต่อรัฐสภาในรูปแบบของงบประมาณประจำปี โดยมีนโยบายการคลังเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่รัฐจะต้องนำมาใช้เพื่อรักษาความเสถียรภาพของรายได้ในประเทศไว้ค่ะ เนื่องจากผลการดำเนินงานนโยบายทางการคลังนะคะ ของรัฐนั้นจะส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจของประเทศตามเป้าหมายหรือจุดประสงค์ของรัฐบาลที่ตั้งไว้ค่ะ
วัตถุประสงค์ของนโยบายการคลังนะคะ มีทั้งหมด สี่ ประการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ส่งเสริมการจัดสรรทรัพยากรของระหว่างภาคเอกชนและภาครัฐบาลให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอง ส่งเสริมการกระจายรายได้ที่เป็นธรรมเนื่องจากการใช้จ่ายของรัฐบาลเป็นตัวกำหนดว่าประชาชนกลุ่มใดจะเป็นผู้ได้ประโยชน์จากการใช้จ่ายของรัฐ สาม เสริมสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ สี่ การรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจค่ะ เครื่องมือนโยบายการคลังนะคะ หนึ่ง งบประมาณรายจ่าย การจำแนกรายจ่ายของรัฐบาลทำได้หลายวิธีค่ะ แต่ละวิธีมีจุดประสงค์และประโยชน์แตกต่างกัน สอง งบประมาณรายรับ สามารถจำแนกได้สองประเภท คือ รายได้จากการเก็บภาษี และรายได้ที่ไม่ใช่ภาษีค่ะ สาม หนี้สาธารณะ ในกรณีที่งบประมาณแผ่นดินขาดดุล รัฐบาลจะต้องจัดหาเงินมาจุนส่วนที่ขาดดุลโดยการก่อหนี้สาธารณะค่ะ
ประเภทของนโยบายการคลังนะคะ การแยกประเภทของนโยบายการคลังสามารถแบ่งออกได้เป็นสองแบบค่ะ หนึ่ง แบ่งนโยบายการคลังตามลักษณะการทำงาน สอง แบ่งนโยบายการคลังตามปัญหาที่ต้องแก้ไขค่ะ นโยบายการคลังจำแนกตามลักษณะการทำงานนะคะ แบ่งเป็นนโยบายการคลังแบบอัตโนมัติ สิ่งที่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกว่าภาวะเศรษฐกิจมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนและสามารถปรับตัวเพื่อให้เกิดเสถียรภาพหรือลดความผันผวนได้โดยอัตโนมัติค่ะ สอง นโยบายการคลังแบบตั้งใจ ใช้เครื่องมือนโยบายการคลังแบบตั้งใจ เช่น การเปลี่ยนแปลงชนิดของภาษี การเปลี่ยนแปลงระดับงบประมาณรายจ่าย เปลี่ยนแปลงทั้งงบประมาณรายจ่ายและอัตราภาษี
นโยบายการคลังจำแนกตามลักษณะปัญหาเศรษฐกิจที่ต้องแก้ไขนะคะ หนึ่ง นโยบายการคลังแบบขยายตัว เป็นนโยบายการคลังที่เพิ่มงบประมาณรายจ่ายและลดภาษีค่ะ สอง นโยบายการคลังแบบหดตัว นโยบายการคลังที่มีการลดงบประมาณรายจ่ายและเพิ่มภาษีค่ะ ภาษีนะคะ หมายถึง เงินที่เรียกเก็บจากประชาชนโดยรัฐบาลเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ส่วนรวมในการบริหารและพัฒนาประเทศค่ะ
จุดประสงค์ในการจัดเก็บภาษีนะคะ หนึ่ง เพื่อหารายได้ สอง เพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ สาม เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจ สี่ ช่วยให้เกิดความเสมอภาคในการกระจายรายได้ของสังคมค่ะ ลักษณะการเก็บภาษีอากรที่ดีนะคะ สามารถแบ่งได้ สี่ ประการค่ะ ดังนี้ หนึ่ง หลักความสะดวก สอง หลักความยุติธรรม สาม หลักความแน่นอน สี่ หลักการประหยัดค่ะ
ประเภทของภาษีอากรนะคะ แบ่งได้สองประเภทค่ะ หนึ่ง ภาษีทางตรง สอง ภาษีทางอ้อมค่ะ อัตราภาษีอากรนะคะ แบ่งได้สามประการค่ะ หนึ่ง อัตราถอยหลัง สอง อัตราคงที่ สาม อัตราก้าวหน้าค่ะ
รายรับและรายได้ของรัฐบาลนะคะ ปัจจุบันขอบข่ายการดำเนินงานของรัฐนั้น ได้มีการขยายตัวเป็นวงกว้างออกไปค่ะ โดยทำหน้าที่ทั้งในด้านการปกครองบริหารประเทศ ป้องกันประเทศ รักษาความสงบภายใน จัดหาบริการสาธารณะต่างๆ ดำเนินการ ดำเนินกิจการผลิตสินค้าและบริการบางประเภท และอีกมากมายค่ะ ในการทำหน้าที่ดังกล่าวนั้น รัฐบาลจำเป็นต้องใช้เงินเป็นจำนวนมหาศาล รัฐบาลจะต้องหารายได้เพื่อนำมาจ่ายค่ะ
แหล่งรายรับของรัฐบาลนะคะ มาจากหลายด้าน ได้แก่ หนึ่ง ภาษีอากร สอง การประกอบธุรกิจของรัฐบาล สาม การบริหารงาน สี่ การบริจาค ห้า การกู้ยืม หก แหล่งอื่น ๆ ค่ะ งบประมาณรายรับและองค์ประกอบของรายรับนะคะ หนึ่ง งบรายได้ ส่วนของงบประมาณรายรับที่แสดงให้เป็นให้เห็นรายได้ของรัฐบาล จะประกอบไปด้วยรายได้จากสี่แหล่งด้วยกันค่ะ ได้แก่ ภาษีอากร การขายสิ่งของและบริการ รัฐพาณิชย์ และรายได้อื่นค่ะ สอง งบเงินกู้ เงินกู้หมายถึงการก่อหนี้ผูกพันของรัฐบาลเพื่อหาเงินมาใช้จ่าย ตัวเลขเงินกู้ที่ปรากฏในงบประมาณรายรับของรัฐบาลไทยนั้น เป็นเงินกู้จากแหล่งเงินกู้ภายในประเทศ คือ จากแหล่งจากธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารพาณิชย์ มูลนิธิ สถาบัน บริษัท และเอกชนค่ะ เป็นการกู้เงินของรัฐบาลในแต่ละปีงบประมาณเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณค่ะ โดยใช้วิธีการออกตั๋วเงินคลัง พันธบัตร ตราสารอื่น หรือทำสัญญากู้ สาม เงินคงคลังค่ะ นอกเหนือจากการชดเชยการขาดดุลงบประมาณโดยอาศัยการกู้เงินจากแหล่งเงินกู้ภายในประเทศแล้ว รัฐบาลยังสามารถใช้เงินคงคลังเป็นตัวชดเชยการขาดดุลงบประมาณได้ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ